ค่ะที่อุตส่าห์รับชมกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มค่ะ ช่วยดูให้หน่อย มาค่ะ ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม บำรุงตัวเองก่อน ตอนนี้สุขภาพยังไม่ค่อยดีค่ะ ให้แข็ง ปลาทูทอดกับตำถั่วนี่เข้ากันมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ อร่อยค่ะ อร่อย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะแรงก่อน ค่ะที่อุตส่าห์รับชมกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอเก็บเวลาหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งรำการกันนะคะ บำรุงตัวเองก่อน ตอนนี้สุขภาพยังไม่ค่อยดีค่ะ ให้แข็ง บำรุงตัวเองก่อน ตอนนี้สุขภาพยังไม่ค่อยดีค่ะ ให้แข็งต้มขาดไม่ได้บ้านนี้ไข่ต้ม แล้วก็มีปลาทูทอด มีตำถั่วค่ะ ตำเองค่ะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันอีกแล้วค่ะ อันนี้ต้มจืดมะระค่ะ ไข่ อร่อยค่ะ อร่อย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะ เนื้อปลาทูค่ะ น่ากินมากเลย ช่วยดูให้หน่อย มาค่ะ ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม ค่ะที่อุตส่าห์รับชมกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แรงกัน ค่ะที่อุตส่าห์รับชมกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บำรุงตัวเองก่อน ตอนนี้สุขภาพยังไม่ค่อยดีค่ะ ให้แข็ง กินคนเดียวเช่นเคยค่ะ มาเพื่อนๆกินข้าวกันค่ะ ลงมือเลยค่ะ ลงมือเลยกินข้าวคนเดียวทุกวันค่ะ ลูกไปโรงเรียน ยังไม่ถึงวันหยุดของเรา สู้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยังอยากจะเป็นสาวอยู่ มาค่ะมา อร่อยค่ะ อร่อย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะ กินคนเดียวเช่นเคยค่ะ มาเพื่อนๆกินข้าวกันค่ะ ลงมือเลยค่ะ ลงมือเลยกินข้าวคนเดียวทุกวันค่ะ ลูกไปโรงเรียน มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะ กินคนเดียวเช่นเคยค่ะมาเพื่อนๆกินข้าวกันค่ะ ลงมือเลยค่ะลงมือเลยกินข้าวคนเดียวทุกวันค่ะลูกไปโรงเรียน ต้มขาดไม่ได้บ้านนี้ไข่ต้มแล้วก็มีปลาทูทอด มีตำถั่วค่ะตำเองค่ะมากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ปลาทูทอดกับตำถั่วนี่เข้ากันมากเลยค่ะมาเด้อค่ะเด้อ ต้มขาดไม่ได้บ้านนี้ไข่ต้มแล้วก็มีปลาทูทอด มีตำถั่วค่ะตำเองค่ะมากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ฟันไม่ดีค่ะแข็งหน่อยก็เคี้ยวไม่ไหวแล้ว ใช้งานเข้ามาเยอะแล้วสึก สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันอีกแล้วค่ะอันนี้ต้มจืดมะระค่ะ ไข่แรงก่อน กินคนเดียวเช่นเคยค่ะมาเพื่อนๆกินข้าวกันค่ะ ลงมือเลยค่ะลงมือเลยกินข้าวคนเดียวทุกวันค่ะลูกไปโรงเรียน อร่อยค่ะอร่อยคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะสู้ๆนะคะทุกคน แล้วหยุดก็ยิ่งป่วยหนักอีกกินข้าวกันก่อนเติมพลังก่อนค่ะจะได้กินยาแรงก่อน สู้ๆนะคะทุกคน แล้วหยุดก็ยิ่งป่วยหนักอีกกินข้าวกันก่อนเติมพลังก่อนค่ะจะได้กินยา ยังอยากจะเป็นสาวอยู่ มาค่ะมา ต้มขาดไม่ได้บ้านนี้ไข่ต้มแล้วก็มีปลาทูทอด มีตำถั่วค่ะตำเองค่ะมากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ไข่ต้มค่ะ กินกับเยอะๆ ต้มขาดไม่ได้บ้านนี้ไข่ต้มแล้วก็มีปลาทูทอด มีตำถั่วค่ะตำเองค่ะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ หมดแล้วฟัน ตามอายุไขค่ะ <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ เราไม่อยากแก่ ขอเก็บเวลาหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งรำการกันนะคะ ต้มขาดไม่ได้บ้านนี้ไข่ต้มแล้วก็มีปลาทูทอด มีตำถั่วค่ะตำเองค่ะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ปลาทูทอดกับตำถั่วนี่เข้ากันมากเลยค่ะมา